ลาบเป็ดเด้อพี่น้องลาบเป็ดลาบเป็ดลาบเป็ด ลาบเป็ด ที่หัวท่าบีเด้อเดี๋ยวเนาะนี่หัวมันเด้อนี่หัวมัน นี่เชียงในมัน ล่างเชียงในมัน ล่างเชียงในก้อยใส่แล้ว พุ่นน่ะอู้เอาออกยากเนาะเชียงในเป็ดเนาะ
ออกง่าย
บ่คือไก่เนาะพุ่นน่ะ บ่ต้องเอาออกดอกข่อยว่า แซ่บคือเก่าล่ะเนาะ
เขาเล็บมันละ
เฮ้อ
เขาเล็บมันละ
เขาเรียกเพิ่น เด้อพี่น้องหัวเป็ดลาบเป็ด ของแซ่บเด้อเป็ดแซ่บ เป็ดแซ่บของแซ่บเอาฮอดโคเด้อทุบไปเป็นหยังเนี่ย
คือพอดูมันแตก
โอ้ทุบไปดูมันแตก มันค่อยฟักง่ายสุด
ฝากง่าย
โอ้
ข้อมันทะเลาะข้อมันดอก
เอาตลอดข้อติเอาตะข้อติ กินแห้งผู้เฒ่าละมื้อนี้ กินแห้งผู้เฒ่าเด้อผู้เฒ่าลาบเป็ด แล้วก็ต้มบ่ใส่มั้ง
นี่หัวจะตรง
โอ้หัวก็ต้มเด้อพี่น้อง ต้มโค้งนั่นล่ะ ต้มซี่โครงเป็ด1 2 3เอ้ยเอ้ยเอ้ยไปเด้อ โอ้ลองเท่าใหญ่ไหมเอามาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้เลย เอาไป เอา ไปไป เอาไปไปไปเอ้ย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 โอ้ย เออว่าละว่าละว่าละโอ้ย ว่าละเก๊ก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 ใส่พ่อใหญ่ละเด้อให้พ่อใหญ่ละลาบเป็ดให้กินมื้อนี้พี่น้อง พี่น้องสังเกตเห็นบ่พี่น้องพี่น้องสังเกตเห็นบ่ สังเกตเห็นอยู่เอิกพ่อใหญ่บ่ อยู่เอิกพ่อใหญ่บ่พี่น้อง พี่น้องว่าฮูบหยังพี่น้องเอ้าพี่น้องว่าฮูบหยังเด้ออยู่เอิกพ่อใหญ่เด้อเอ้า
เสียกันนี่ล่ะ
ฮูบหยังเด้พ่อใหญ่ฮูบหยังเด้
ใกล้ไก่มาได้
ฮูบหยังพ่อใหญ่
ภาพก็เก็บเรื่องไหนยากของแกนี่
ฮูบหยังเด้อพูดพี่น้องเด้อพูดให้บ่เคยเห็นนี่เด้อเขาเอิ้นหยังพ่อใหญ่นี่
เสือกับสิงว่ากัน
เสือกับสิง
เนี่ย
โอ้เสือกับสิงเด้อพี่น้องอันนี้เสือกับสิงเนี่ย
แต่มันเจอกันเลยหัวน้ำออกเลย
เห็นบ่พี่น้อง โอ้ยโอ้นี่เสือกับสิงเด้อเอิกพ่อใหญ่ว่ากันน่ะ กับเสือกับสิงมาเจอกันได้หดน้ำออกเลย โอ้ยคักคัก
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
หอมบ่หอมบ่ ต้องเด้อต้องเด้อ ไปต้องมันน่ะ โอ้ต้องเครื่องในเด้อพี่น้อง เขียงเขียงถึงเขียงหาวขนาดเลยมื้อนี้
เฮ็ดนั่นเลย ใจเย็น
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวก็จะไป ต้มไปลวกไว้กันแล้ว
สูตรโบราณเด้อพี่น้องเด้อได้คั่นแล้วเด้อบัด โอ้ ทางนี้มันก็ใส่อัน
มันเห็ดซื่อๆดิ แค่เอาคนนี้
ดับไฟแล้ว ดับแก๊สแล้ว
หอมมันไปไหน
หอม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 
เอาไปหอมหอมไป
กอกมากอก ยอดมากอกยอดกอกเอามากินกับลาบนี่ ยอดมะกอกเด้อพี่น้องมันสิเป็นสมๆนั่นล่ะเอามากินกับลาบ สมบ่สมหลาย รับยอดกอก เด้อ ต้มหนังต้มเครื่องใน ซอยเส้นลาบดิ ซอยหนังซอยเครื่องในใส่ลาบเด้อ เอาเลือดมันติ เลือดไปซอย
ผู้ใดก็ได้
เท่าใดก่อนปักซี่
10 บาท
โอ้อันนั้น10 บาท
หอมก็10 บาท
โอ้นี่เด้อพี่น้องย่างละ10 บาท
ต้นละ5 บาท ได้สองต้น
โอ้ ย่างละ10 บาทเด้อพี่น้อง
หน้าฝนมันเฮ็ดยากก็เลยขายแพง
<laughs> โอ
แพ้ฝ้นตัวผักที่เหม็นว่ามาฝนมาหมอก เดี๋ยวที่จะได้ขาย
ปลูกเองติ ตัวเขาเอิ้นตัวหยังวะ
ตัวผักยาว
ตัวผักยาวจ้ะจ้ะเอองามหลายเนาะยาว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 
คุณ
หืม
จากกัน
ติ
น้ำพอง
หมอหยังซั่น
ถ้าผู้ใดซื้อปลูกซื้อ เขาเอิ้น สอนแดงกาบสอนแดงอันนี้หมอหวาน อันนี้บวชแตงไทย อันนี้กะทิ
โอ้มีหอดบวชแตงไทยมีหอดลาบเป็ดนะเอาเบิ่งวิธีบวชแตงไทย
แตงไทยกับปลูกอยู่น้ำกันแท่หน้ากินบ่อึดบ่อยากพอได้ขาย
โอ้ ชีวิตบ้านนอกเนาะ
สมบูรณ์บ่
สมบูรณ์สมบูรณ์
มีแต่เขาว่าเป็นราคา
<laughs> บอกรัฐบาล
กันเขาเป็นราคาบ่ถูกบ่ยากดอกคนไทย
บอกรัฐบาลเลย เขางามมันยังติละเขาบัดฮะ
มันสิเป็นว่าเขาตัวหัวนี่ละ
<laughs> โอ้เขางามเด้อพี่น้อง เขางามปลูกบักทั่วกับปลูกบักทั่วกับฟักยาว
งามอยู่ขี่กล้วย เลี้ยงกล้วยขี่ได้หน้ามันจะค่อยงาม บาดมาเนาะใส่น้ำตาล
นี่มีน้ำยาจังก่อน
กะทิ
กะทิ
หัวกะทิ กะทิข้าวเกาะ 68 บาทขวดนี่ ดีก็ซื้อเป็นกล่องกล่องกล่องนึง25 บาท อันนี้ขวดนี่ได้กินหลายเที่ยแล้วนะผัดข้าวต้ม
โอ้กินได้ไปตำหนักก็กินก็กินไป
ได้แล้วซิมแล้วหวานบ่หวานเจ้าซิมเหรอ
บ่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 ขออนุญาตเป็นเบาหวานก่อนมากินเจ้าซิมก่อน
บ่เป็นไม่ได้ขาด ได้ขาดหวานน่ะนอกทันที
เอาซิมเบิ่ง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 
เสียงหน่อย
ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่งซิมเบิ่ง ขนมยังนี่
ฮอทดอกค่ะ
โอ้ยแต่แซ่บกินน้ำเลยเด้อกินน้ำเลยเด้อคู่แฝดนี่คู่แฝดเด้อพี่น้องคู่แฝด กินน้ำเลยเด้อ
ว่ามันจะเข้าปากหนูได้ไหม
เอาซิมเบิ่งซิมเบิ่งซิมเบิ่ง
หายร้อนหรือยัง
โอ้ยตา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 ย
เดี๋ยวเอาไปวางไว้
ส้มซอยเด้อพี่น้องข้าบ่ต้องซอย คันซอยมันโดน เฮ็ดแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อข่า เอาใส่ครกนี่ล่ะ เอาละเอียดบ่เชฟ เอาละเอียดปานใด ตำข่า ปล่อยค่ำลงแลงแล้วเด้อ บัดนี้มันบ่พอบักส้ม อู้ ต้ม ลาบแล้วเด้อ บัดปรุงลาบแล้ว
เห็นแล้ว ใส่สองเทื่อแล้ว หาบักนาวเนี่ย
น้ำปลา มะนาว
เออ ลงเฮียนไปนี่ ลงเฮียนไป
เราแววเนี่ย เราไปแก้เนี่ย
บ่รู้กัน
แก้วหญ้าวะ
ตัดหญ้า
ตัดหญ้าแล้วสิเอารถลงไปใส่หญ้าวะ เดินหน้าไปว่าตาเวลาถอยขึ้นดากมันบ่มาน้ำมันทางวะ
มือเนี่ยได้มือที่เป็นสารตัวสั้นอยู่ แต่ได้มือแหละๆๆๆๆ โอ้ ไปว่ามา
มันบ่เป็นหยังดอก แต่ว่าคนพุ้นนะ จะได้ว่าเอาลงไปมันเท่านั้นล่ะ มันก็ต้องคิดจักหน่อยล่ะ ก่อนสิเอาลงน่ะ มันบ่แม่นว่าสิขี่ลงไปโลดเนาะ
มันบ่ อันนั้นมันบ่งามเลยแก้ว
เอามาคั่น บ่งามใส่อีก
บ่ ซิมมันเกิน
นี่ มันสิเปลี่ยน
บ่ ซิ
โอ้ใส่พริกได้เหมือนกันละ
มันปิดก็บ่ต้องใส่อีกละเอานี่เด้อ
โอ้นั่นงามเนี่ยนั่นเนาะโอ้ย มันบ่แดงหมดแล้ว
ห้องเขาซื้อโทรศัพท์ใหม่เลย
นี่กะว่าซื้อโทรศัพท์ใหม่ที่เดียวนี่
อยากเจ็บรักนั่นน่ะ
บอกว่ามีอยู่เคียงแล้วบ่ถึงพันพอใส่ได้ว่าได้โหลดได้
เว้าคักแท้ บอกเลี้ยงเงินแนวใดเนาะเดี๋ยวนะ
พริกสม ย่าง
โอ้เพิ่มพริกเพิ่มพริก โอ้แดงดีเด้อบาดพริกเด้อพุ่นล่ะโอ้ย ตัว
ปรุงออกมา
ผมนี่ผมเมื่อไหร่
เน่าไปหมดมาแล้วเจ๊
คือจัดอะ
เดี๋ยวสอง สองเครื่อง ได้ก้อนด้วยนะโอ้
จังว่าสิไปหาซื้อโทรศัพท์ใหม่นี่ แต่โทรศัพท์เขาแยกบ่ได้ยังวะ
สาเหตุเป็นหยังล่ะ
ความเพ่แต่ก่อนเนี่ยเห็นเนาะ
เคยผูกก็เด้
เขาปลูกไว้แล้วแกเจียงเจียงไปเลย
บ่รู้
เขาที่เวอร์ชันเก่ามาโทรศัพท์มันก็ร่องรับ
เคียงนี่ก็บ่รองรับคือกันนี่
จ้ะ ไปจางเอาน้ำปลาไปน้ำ
เสร็จแล้วเด้อบัดเสร็จแล้วเสร็จแล้ว อู้ครึ่งหม้อเลยบัดเต็มหม้อเลย เสร็จแล้วเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเด้อ กินข้าวเด้อ
แต่บ่มี
กินข้าวเด้อ ละ
ดื้อหน้าออกอาดแม่น้ำสายทางแม่ นี่หยอดงามๆตัว
หาผ้าเขาแล้วบัด เว้ยตอนไปไสล่ะ
นี่ดิ
เอาทักไตบ่ติ เออเอาแต่น้ำสดแซ่บๆฮ้อนๆเข้าปากแล้วคำก็แซ่บดอก น้ำโค้งต้มดูกเป็ดเด้อพี่น้อง อีหลาโพดเคียงเด้อนี่ โพดตะเคียงเด้อพี่น้องหอมห่วยๆเลย หอมเขาดัง โอ้ ซิมซิมซิมต้มเด้อพี่น้องซิมต้มซิมต้มเด้อ โอ้แน่นอนแน่นอนแซ่บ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  ตักลาบเด้อบัดตักลาบแล้วตักต้มตักลาบมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเด้อ ตักต้มตักลาบกินข้าวแล้ว
บ่ได้ท่านกินข้าวแลง
ไม่ได้กินกระทั่งกินกระแรงกะติอยากน้ำจนแล้วลาบเป็ดนะ พี่น้องกินข้าวแลงพาเขาเด้อ กินข้าวแลงพี่น้อง
แม่เลี้ยงเด้
มามาพ่อใหญ่มาเข้ามาเข้ามา
ฮะ
มาพ่อใหญ่มามา
กินต้ม
ตักลาบเด้อบัดตักลาบแล้วตักต้มตักลาบมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเด้อ ตักต้มตักลาบกินข้าวแล้ว
บ่ได้ท่านกินข้าวแลง
ไม่ได้กินกระทั่งกินข้าวแลงก็ติอยากนับจนแล้วลาบเป็ดเนาะ พี่น้องกินข้าวแลงพาเขาเด้อ กินข้าวแลงพี่น้อง
แม่เลี้ยงเด้
มามาพ่อใหญ่มาเข้ามาเข้ามา
ฮะ
มาพ่อใหญ่มามา
กินต้มกิน
อิ่มแล้วเด้อบัดอิ่มแล้วอิ่มแล้ว อิ่มแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยอิ่มแล้วกินหวานได้กินหวานบัดกินหวานนำ
ต้มจักมื้อกันท่าน ต้มจักสองสามมื้อจังค่อยมา เด้อมาเด้อมาเด้อ
ไล่ไปไสพ่อใหญ่มื้อนี้
ไปพุ่นละไปให้พุ่นละ
ก็มื้อนี้ไปให้
เออ ไปไปนี่จับ ไปไป